เหตุผลที่แบบไม่ค่อยอยากให้ใครยืมตังค์รู้ไหมเพราะอะไร กูขี้คลานทวงเลยมาเหยียดแม่ตอนแรกแรกจะยืมนะคะ บอกเลยค่ะว่ามึงให้กูยืมตังค์หน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวใจกูก็คืนมึงนี่ กูให้มึงแน่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่กี่วันกูคืนเลย พอกูให้ตังค์เท่านั้นแหละไม่ตอบไม่ไรไม่แรงกับกูกัน เดินผ่านนี่คือแบบว่าถ้ามึงเห็นกูอยู่ตรงนี้ โดมึงไปอ้อมโด นู่นไปยูเทิร์นไหนไม่รู้ คือเวลามันยืมตังค์เสร็จแล้วใช่ปะก่อนยืมกับหลังยืมมันแหลงต่างกันเลย เวลาเราไปทวง มึงกูขอตังค์หน่อยดิกูไม่มีตังค์ใช้แล้วเนี่ยมึง เออ กูก็ไม่มีเหมือนเอามาแต่ไหนให้มึงอ่ะ อ้าวตอนแรกมึงบอกว่า เออเดี๋ยวกูคืนเดี๋ยวกูคืนเนี่ยเดี๋ยวกูจะได้ตังค์เดี๋ยวกูให้มึงนะ คือไม่อยากจะให้ใครยืมตังค์แล้วโดนไปเป็นหมื่นไม่ได้คืนสักบาท บาทหนึ่งก็ไม่ได้จากมัน มันบอกคำเดียวเลยว่าไม่มี มันก็เหมือนสุภาษิตที่ว่า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดยัดแม่ขาดจริงขาดต้องยัดเกลือสงสัยวันสองวันยัดเกลือแน่ คือถามว่าอยากจะให้ยืมไหมอยากให้นะเว้ยแต่แบบกูขี้ค้านทวงอะทวงแล้วไม่เคยได้อะไม่ว่าจะเป็นใครอะยัดแม่ไม่เคยได้คืนสักบาทเดียวจริง ทวงจนน้ำลายเหนียวออกแล้วก็ไม่มาได้มันกับพวกนั้นอะเสียน้ำลายเปล่ากับพวกที่บอกว่าไม่มี มันบอกว่าไม่มีแล้วเราก็ไม่ทำอะไรได้อะเราไปเบรกคอมันบอกขึ้นขึ้นขึ้นก็ไม่เบรกมันเอามาแต่ไหนให้เราก็ไม่มี ต้องตัดใจตั้งแต่ต้นลมเลยค่ะ บอกว่าไม่ให้ยืม เอาไว้แลหน้ากันดีกว่ามึงกับกูไว้แลหน้าดีกว่าอย่าให้ต้องฆ่าต้องแกงกัน